สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย อี พี ที่ สี่ร้อยหกสิบเก้า คลิปนี้พบกับลูกหลานย่าโมออกศึกกล้าศึกศิษย์จ่ากล้าปะทะกับโทฟิค อับดุลลาเยฟ นักชกชาวจอร์เจีย เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบสี่ ในศึกไทยไฟท์ อุทยานราชภักดิ์ ณ อุทยานราชภักดิ์ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ กติกามวยไทยคาดเชือกในพิกัดน้ำหนัก หกสิบห้า กิโลกรัม กำหนด สาม ยก ยกละ สาม นาทีเพื่อไม่เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบ่นไปแบบภาษาไทยสอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้ง
Heng, Super Thai error.
คราวพร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา
Then we got Naresuan, the Team Narai. Taksin for the Thonburi era.
เรามา สอดรู้
And then in the modern era, we have Rama one,
สอดเห็นเกี่ยวกับประวัตินัก มวยอันดับแรกก็โทฟิกอับดุลลาเยฟ
Rama four, and Rama five. Amazing. Introducing first from Georgia
นักชกชาวจอร์เจีย อายุ ยี่สิบเก้า
in
ปี น้ำหนัก
white corner,
หกสิบห้า กิโลกรัม สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด
seen previously on Thai Fight,
เซนติเมตร ชกมา ห้าสิบแปด
Tofik Abdullayev, twenty-nine years of age,
ครั้งชนะ สามสิบสี่ แพ้ยี่สิบสาม เสมอหนึ่ง
born in Dadaab. Go back in time.
ส่วนกล้าศึก ศิษย์จ่ากล้า
I've come here,
อายุยี่สิบสี่ปี
Thai Fight, most notably against Sanchai last year.
น้ำหนักหกสิบ ห้ากิโลกรัมเท่ากันสูง หนึ่งร้อย
And now introducing his opponent fighting out of the black corner, he goes by the name of Klasuk Sitjakla.
หกสิบเก้าเซนติเมตรชกมา เจ็ดสิบสี่ครั้ง ชนะห้าสิบ สี่แพ้ยี่สิบเสมอหาได้มีไหม
His real name is Saran Sitran. twenty-four years of age, sixty-nine centimeters tall, from Nakhon Ratchasima province.
กล้าศึกเป็น ชาวโคราชหรือนครราชสีมา มีคำขวัญ
He has a total of seventy-four fights, fifty-four victories, and twenty losses.
อยู่ว่าเมืองหญิงกล้าผ้าไหมดี มีโคราชปราสาทหิน
Of course, Thai Fight League fans gonna be
ดินดานเกวียน
anticipating this one.
อุทยานประวัติศาสตร์นั่นก็คืออุทยานราช
Yeah, I feel like the way that Klasuk
ภัฏอยู่ตำบล
fights is probably just his own fan club.
หนองแก อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรี
This is a super fight in our very first bout of the evening here at this big Thai fight that you can just see there
ขั นธ์โดยมีพระมหากษัตริย์ในอดีตทั้ง เจ็ดพระองค์ โดยพระราชทานชื่อว่าอุทยานราชภัฏจากพระบาทสมเด็จ
from that camera angle how it's a packed
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
to this incredible place.
ของเรานั่นเอง อนุสาวรีย์กษัตริย์ไทยเจ็ด
The referee in charge for this one is referee Arun Kumutachat.
พระองค์ประกอบด้วยพ่อขุน รามคำแหงมหาราช
Judges ringside are Phuket Ramprayun,
สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
Tapnat
สมเด็จพระนารายณ์มหาราชสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
Pongsapan, and Sim Sipiri. The president of the judges and the referees here on Thai Fight is Doctor Sawai Kotiapitak.
พระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชหรือรัชกาลที่หนึ่ง พระบาท สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่
All right, here we go.
หัวรัชกาล
In the white corner from Georgia, Tofik Abdullayev.
ที่สี่และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า
Out of the black corner is Klasuk Sitjakla.
หรือพระ
And here we go, round number one.
ปิยมหาราชนั่นเอง อ้าวยกแรกแหกมาน
So far, we've seen
กรรมการผู้ ชี้ขาดบนเวทีอาจารย์อรุณกุมุต
Tofik not the best of times competing.
ชาติ
Has he got the talent? Definitely got the talent. He knows what Thai.
ว่ายังไงกล้าศึกของเราอยู่
He's been here for years.
มุมดำครับ
Long time.
กางเกงดำๆเข้มๆนี่แหละอ่า
Still trying to find that success.
ส่วนโทฟิ
Well, you can hear the Royal Thai Army
กก็กางเกงขาว
fans in the background. Looks like we're gonna have a boisterous start.
เพราะไทย ไฟเอาซ้ายขวาซ้ายขวา
I like that left hand there from Klasuk.
เข้าไป
Right hook.
เอา จะไปไหนไปไหนเสียถีบ
Good start here by the Thai Fight League superstar.
สกัดโอ้โหขยับเข้าไปหา
Of course, he did finish
กล้า ศึกกล้าจริงไหม
runner-up in Georgia. But the way he fights, he knew that he was gonna be fighting back here onto Thai Fight.
ต้องเปิด ฉากแรกแล้ว ละ ธรรมดาที่ไหนลูก หลานย่าโม
Oh, definitely. And during that match, there's a lot of people who think that Klasuk should have been declared the winner.
หรือ นักมวยที่ เรารู้จักในประวัติศาสตร์ของนักมวยโบราณ โบราณหน่อย
In that case, why not bring him back?
ก็ สุข ปราสาท หินพิมาย
Left hook to the body there by
หรือฉายายักษ์สุกสุกยักษ์ผีขโมดนั่นแหละ เอาละไม่ธรรมดานักมวยโคราชของเรานั้นฝีมือดีก็เยอะ ไม่ว่าจะเป็นสกัดเพชรยินดีหรือสกัดพรทวี ส่วนนักมวยที่ขึ้นชื่อว่าย่าโมออกศึกเป็นวลีเด็ดของแรมโบ้รัตนพลสวรพินก็อยู่โคราช เอาว่ายังไงกล้าศึกเข้าไป
We've seen him more as a technical fighter.
เราก็ หลานย่าโม ตัวผมเองก็
Now he's just trying to push forward, trying to knock his opponent out.
หลานย่าโม อำเภอบัวใหญ่ละวะ
Not sure what it is.
เออผมก็เกิด
Maybe because he's on the big Thai fight show.
อยู่โคราชเหมือนกัน
Well, you know, the Thai fight, as much as I love the Thai fight,
ยังมี ส่วนร่วมนะคำปอยคราวที่แล้วบอกว่าบรรพบุรุษอยู่ที่สารคาม
now
เอ้า คนเราเนาะ
here in a big Thai fight, what's it like
เอาขยับเข้าหา กล้าศึกจะกล้าจริงไหมถ้ากล้าจริงก็เดินเข้าหา นี่ขยับเข้าหาอาจารย์อรุณก็สับมือชกอยู่ห่างเอาขยับเข้าหาอีก เป็นยังไงโทฟิกถีบซ้ายสกัดโดนเตะซ้ายไปสิ เหาะเหาะเข้าไปอู้กะ บวกลูกกระตาเลยนะเนี่ย
Right hand that
โอ้โหนี่ ขยับเข้าหาเหมือนเดิมกล้าศึก
You know, Tofik from
กล้าจริงๆเดิน
liking to
เข้าหา
retreat a little bit. He likes to go back towards and play on the back foot, but it's not
ถอย หลังเป็นหกล้ม โทฟิกก็
doing him much favors at the moment.
หนีรอบๆเวทีไปขอบเวทีไป
Yeah, swinging right hand there from Klasuk, just missing
สู้พลางถอยพลางไปโอ้โหขี่เกี้ยมฟาดหาง
Tofik Abdullayev. Back kick
back kick
by Abdullayev.
ของ ประมาณของพวกต่างชาติก็จะชอบอย่างนี้นะฮะ
No, Klasuk kick for good measure.
ถ้าเป็นเราก็จะเป็นจระเข้ฟาดหางเสียบเข่าไหม
How desperate Klasuk is.
แยกกันยังวะอืม อาจารย์ทำไมพูดอีสานได้กันอ้าว กล้าศึกกล้าจริงออกซ้ายเข้าไปก่อนเป็นมวยกาดซ้ายเตะซ้ายนี่กาดซ้ายออกมวยขวานะเนี่ยขวาเหมือนกันขยับเข้าหาจะไปไหน เวทีมีขีดจำกัด เขามีเชือกอยู่ล้อมรอบขยับเข้าหาขยับเข้าหาเป็นยังไงอายุไม่สำคัญต่างกันไม่กี่ปี อ้าวระหว่าง ยี่สิบเก้ากับยี่สิบสี่ หมดยกพอดีครับพี่น้องมีไหมภาพ slow motion เอ้ามีให้ก็ดูไป Amazing โอ้ เตะสีข้างหรือดูกซ่วงนี่แหละครับ ว่ายังไงหมัดโอ้โหถุยเป็นคนละหมัด ขยับเข้าหาโอ้ back kick back kick เป็นยังไงล่มอ่อนเนาะ กะข้างคอเลยเหรอ โอ้กะเหมือนกันเหมือนกันจะไปไหนไปไหน ก็เป็นที่น่ายินดีนะสำหรับไทยไฟไปเปิดตลาดที่ประเทศจีนเนี่ยครับเพราะว่าปีปลายปีที่แล้วนี่ก็บอกว่าจะลุกตลาดเมืองจีนกะว่าจะตั้งโรงยิม สักหมื่นแห่งภายในเวลาห้าปีโดยมี part partnership กันนี่ก็คงจะมีบริษัทที่ เอายกที่สองค่อยพูดกัน อ่าโอ้ยขยับเข้าหา โอ้เตะสีข้างเข้าไปอีกแล้ว เดินอีกเหมือนเดิมกล้าศึก
Classic at the moment.
เดินเข้าหา อย่างเดียวศิษย์จ่ากล้า
Much better from Tofik.
โอ้วัดระยะวัดระยะซ้ายไปก่อนซ้ายเหมือนกัน
Hand left. Right kick to the arm by Klasuk. Left high kick by Abdullayev.
ขวามาซ้ายไปพี่ต่อยท้องเอาน้องเตะดูกช่วง
Already you can see
เอ
throwing a lot more
อ
than in round number one.
ทีบทีบ อ่าทีบเข้ามา
Left high kick, trying to pop that jab.
ทำลายจังหวะไป ก่อนกล้า
Constantly moving around the ring.
ศึกกลัวที่ไหนหมัดแล้วก็ตามด้วยเตะเข้าไปอีก
Good combination there from Klasuk as he continues to chase Tofik.
ทีหนึ่ง อ่ายับเข้ามาแล้วยับยับยับโท
Tofik on the back foot
ฟิก ยับ วัดระยะก่อนแล้วถีบระยะวัดระยะอีก
once again. I mean, he started off the round pretty well, trying to chase low to Klasuk, but now he's
โดน เตะซ้ายเข้าไปอีกทีหนึ่งเอ้าก็เตะคืนเดซ้ายคืนเหมือนกัน
anymore.
อ่าขีเขี่ยล่างไว้ก่อนถีบสกัดไว้ก่อนว่ายังไงกล้าศึกก็เดินเข้าหา
Low down low. So apprehensive. I feel like he's worried more about what Klasuk's going to do than what he
เดินเข้าหา ยังไม่พอโดนเตะอีกทีกล้าศึกกล้าไหมโดนอีก
can do.
ทีซ้าย
But that was a nice left kick to the body.
สองดอกแล้วครับ
Up that time
เอาคืนไหม เอ้าขวาคืนมา
the body and Klasuk.
อ่าถีบสกัดไว้ก่อนวัดระยะเตะซ้ายเข้าไปอีก โทฟิกเก้าเตะซ้าย
Another roundhouse kick there from Tofik.
เข้าไปอีกทักทา เข้าไป
Connecting very well with those.
กล้าศึกโอ้โหเอาขี้โพ่
Maybe something he wants to explore more and more as the match continues.
ไปครั้งหนึ่ง อ่า เขี่ยล่างเบาๆอ่า
Goes downstairs, left kick was Tofik, but it was blocked that time by Klasuk.
เขี่ย ล่างคืนเหมือนกันขยับเข้าหาอ่า
More of the competitive round number two right now from the Thai fight.
ชักจะไม่ถอย แล้วสู้กลางเวทีเลยอาจารย์ก็เดิน
On.
ชกเงา
That's a good right hand to the midsection.
อาจารย์
Left hook the reply by Klasuk.
ก็อาจารย์อรุณนั่นแหละสับ มือชกอย่าง
Yeah, he caught up very well with that left.
เดียวระวังมวยนักมวยเขาโมโหนะ
This time it was Klasuk
<laughs> ชำเลืองแล้วโอ้
Right kick by the Thai.
ขวาไหมขวาไหมโอ้เอาขี้โพดที่หนึ่งโดนซ้ายเข้าไปที่หนึ่ง
Sequence like we saw in round number one.
โอ้กล้า ศึก ขยับเข้าหาโอ้ขวาซ้ายเป็นยังไงนับไหม
Go!
อุ้ยไม่นับกรรมการ ใจดี
But he comes right back up again. The referee decides not to count.
อืมซ้ายขวาเสียบเข้าไปอีกทีหนึ่งนับไหมไม่นับอีกลุกเร็วเอาไม่นับก็ไม่นับ <laughs> โอ้โอ้ยจะไปไหนจะนับไหมตอนเนี้ยฮะ
How many more times does Tofik need to go down until the referee starts counting?
โอ้ยไม่ นับอีก <laughs> ใจถึงใจถึง เอาไม่นับก็ไม่นับลุกขึ้นมาสู้กันต่อซ้ายขวาเสียบเขาไปอีกทีหนึ่งเป็นยังไงแยกกันยังวะกลางไปที่ซก สูนะ
Ah, managed to stay to his feet this time, but still on the back foot.
อืม ขยับก็หากล้าศึกโทฟิกก็ถอยถอยต้องไม่ถอยธรรมดายังมีตอดนิดตอดหน่อย
Klasuk moves forward, continues to work.
Attempted elbow
เข้าไปอีกทีหนึ่ง
Abdullayev.
เตะซ้ายสกัดไว้ก่อนสกัดก็ไม่อยู่ว่ายังไงนับไหมอ๋อนับที <laughs> ให้จังหวะแล้ว อืมรอตั้งสี่ครั้งนะถึงได้นับนี่เอา
Yeah, without a shadow of a doubt, I mean, that's the fourth time he's actually gone down.
นับกันหน่อยเป็นไง สู้ไหมสู้เอาสู้ก็มาสิโอ้ เอาละยกนี้
Here we go.
เก็บไหมเก็บ
Klasuk pushing forward once again before that knockout blow, and he might get it.
ไหม อ่ะ เอานับอีกเอาละเว้ย
Well, the second count.
สองด้วยนะเนี่ยสองครั้งนั้นนะยกเนี้ย
Two more to match the amount
อีกทีเดียวก็ ที เค โอ หรือ Technical Knockout แล้วอ้าวชกเอาละอีกทีเดียวอ้าหมดยก โอ้ แม้อยากจะบอกว่าคุณพระช่วยแต่นี่คุณระฆังช่วยก็แล้วกันเอามี slow motion เปี้ยงเข้าไป ถากโอ้โห ดูดิ
Knockdowns from
เสียบไหมเข่าไม่ตามน้ำอืม ยังไม่ตามน้ำปักเข้านี่หมุนเลยอ่ะหนักไม่หนักก็คิดดูเลยเอาไหมจะเอาอะไรดี
Two official knockdowns.
ขยับเข้าหากระโดดเข้าหาปักเข้าซอกคอ ซอกคอลงลงแต่ไม่นับ อาจารย์อรุณก็ใจดี
Started off the round quite well.
ให้โอกาสนักมวยถือว่าลุกเร็วว่างั้นเถอะ
He decided to go forward, try to trade, trade blows with Glassook, and it, it was actually working out for him.
อ้าว ลงอ่อเนาะเข้าไปลูกไหนนับฮะกินน้ำเขียวกันก่อน มีอะไร เหนื่อยเลย เอายกที่เท่าไหร่อ่ะยกที่สามดิ สองหรือสามอ่ะคุณคำปอยดูดีๆนะ อย่ามั่วนะยกที่สามนะ ยกสุดท้ายครับท่านผู้ชมอย่ากระพริบตา นักมวยไม่มียกสี่ครับเพราะเขาต่อยสามยกเท่านั้นเองขยับเข้าหาเตะซ้ายเข้าไปก่อนเตะขวาเข้าไปก่อนเตะขวาเตะซ้ายเย็บซ้ายเย็บขวาว่ากันไปนี่เห็นไหมหมัดตรงเข้าไปนับที่หนึ่ง ยกที่สามได้หนึ่งนับแล้วครับพี่น้อง มาสู้สู้ นับภาษาไทยหนึ่งสองสามเลยแหละครับออกเสียงชัดเจนเลยอีกแล้วครั้งที่สอง ฮะเช็คบินเลย <laughs> ไม่นับแล้ว โอ้ อ้าวแพทย์ประจำสนามอาจารย์วีรศักดิ์บุภาชาติขึ้นมาดูหน่อย <laughs> ก้มกราบคารวะเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ดีงามวัฒนธรรมอันนี้ไม่มี ศิลปะชาติใดในการต่อสู้ที่จะมีสัมมาคารวะ ขอโทษขออภัยกัน อาจารย์วีรศักดิ์บุภาชาติมาดูนักมวยโอ้แข็งแกร่งนะ เป็นหน้าที่ของกรรมการ แพทย์ประจำสนามเด <laughs> อ้าวคุณเดียวคุณเป๊กว่ายังไง เห็นแวบๆเอาดู slow motion ก่อน
Yeah, that was the first knockdown. Beautiful right hand there from Glassook.
นี่ นับหนึ่งละมั้งนี่เปี้ยงเข้าไปโอ้โห หัวหมุนไปเลยคอแทบหลุดออกจากบาไป
But it wasn't to be.
ปักเข้าไปนี่โอ้โห กาวรูดไปกับเชือกเอา
And I'll tell you what, the ropes are tight.
โดดเข้าหา
I mean, if your head bangs off the rope like that,
กักเข้าไป โอ้ ย
it's not gonna feel good at all.
ซอยเน่ซอยเน่ ขยับเข้าหาปังเอ้ยหมุนเลยอ่ะเกือบร้อยสามร้อยหกสิบแล้วเนี่ยร้อยแปดสิบพอ <laughs> เอาคุณเป๊กคุณเดียว
คู่แรกของเรานะครับ ผู้ชนะ The winner is กล้าศึกศิษย์จ่ากล้า from Thailand.
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ